สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูถึงการหาพื้นที่นะครับของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราเคยเรียนการหาพื้นที่ในป .สี่ มาแล้วนะครับของรูปสี่เหลี่ยมสองรูปนะครับในตอนป .สี่ คือสี่เหลี่ยมรูปแรกคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ กับสี่เหลี่ยมอีกรูปหนึ่งที่เราเคยเรียนตอนป .สี่ มาแล้วคือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ถ้าเราจะหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรว่ายังไงล่ะครับจำได้ไหม คือด้านคูณด้านนะครับ อันนี้ต้องจำได้เนาะด้านคูณกับด้านครับ เพราะแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเท่ากันก็เลยเอามาคูณกันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมันจะมีด้านกว้างกับด้านยาวเนาะเพราะมันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเกิดจากการเอาด้านกว้างครับ มาคูณกับด้านยาว ก็จะได้พื้นที่ข้างในของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเน้นสี่เหลี่ยมอยู่สองรูปนะครับในตอนป .ห้า คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ กับอีกรูปหนึ่งก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับโอเคก่อนจะไปดูสูตรการหาพื้นที่หรือไปฝึกการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานและสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับกลับไปทบทวนความรู้ในคลิปที่แล้วครับก็คือการหาฐานและส่วนสูงครับถ้านักเรียนไม่สามารถหาฐานและส่วนสูงของรูปสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ได้นักเรียนจะไม่สามารถหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมสองรูปในคลิปนี้ได้เลยนะครับดังนั้นครูย้ำตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเอามาลองทบทวนครับ อย่างแรกครับมาลองดูฐานครับฐานหมายถึงอะไรครับฐานหมายถึงด้านด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมโอเคไหมด้านด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมที่เราเป็นไงครับเรากำหนดให้เป็นฐานครับ ดังนั้นเหมือนรูปแรกสี่เหลี่ยมรูปแรกก็มีสี่ด้านใช่ไหมครับด้านก็คือขอบขอบมันเนี่ยเนี่ยที่ครูทาสีเขียวอยู่ครับเนี่ยเนี่ยคือด้านของมันนะครับแล้วฐานคือตรงไหนล่ะฐานคือด้านด้านหนึ่งครับด้านไหนก็ได้จะเอาด้านบนก็ได้ด้านล่างก็ได้ขอบข้างก็ได้หรือจะเป็นขอบข้างอีกฝั่งหนึ่งเป็นด้านก็ได้กำหนดหนึ่งด้านครับให้กลายไปเป็นฐานโอเคนะ จะเป็นด้านไหนก็ได้นะครับให้เป็นฐานหรือรูปนี้ครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันครับมีสี่ด้านก็คือมีสี่ขอบฮะ กำหนดขอบหรือด้านไหนก็ได้ครับจะเอาด้านนี้ก็ได้ด้านล่างก็ได้ หรือว่าด้านข้างก็ได้โอเคไหม เนี่ยแบบเนี้ยกำหนดหนึ่งด้านให้เป็นฐานโอเคนะครับ นี่คือฐานเข้าใจนะฐานต้องเป็นด้านของสี่เหลี่ยมเท่านั้นเอาครูถามหน่อยสมมุตินะครับสมมุติว่ามันมีเส้นนี้เพิ่มเข้ามา อ่า มีเส้นนี้เพิ่มเข้ามาครูถามว่า เราจะกำหนดไอ้เส้นประเส้นนี้ให้เป็นฐานได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้นะครับย้ำอีกหนึ่งรอบว่าฐานต้องเป็นด้านของรูปสี่เหลี่ยมไม่ใช่เส้นที่เราลากเพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนแบบนี้เส้นประคือเส้นที่ลากเพิ่มแบบนี้ไม่ได้เข้าใจตรงกันนะครับอันที่หนึ่งคือฐานครับอีกหนึ่งอย่างที่ต้องรู้ครับคือ ส่วนสูงครับหรือว่าความสูงของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับในทางคณิตศาสตร์ครูย้ำไปตั้งแต่ในคลิปที่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะพูดว่ามันคือส่วนสูงอะไรก็แล้วแต่ในทางคณิตศาสตร์ครับให้นึกไว้เสมอครับ เมื่อพูดถึงเส้นส่วนสูงมันต้องตั้งฉากครับ อ่าส่วนสูงต้องตั้งฉากจำไว้เลยครับว่าส่วนสูงต้องตั้งฉากเสมอในทางคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงของรูปใดๆก็ตามจะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเส้นขนานหรืออะไรก็ตามเมื่อพูดถึงส่วนสูงต้องตั้งฉากได้นะครับนี่คือ concept นะครับเรียนคณิตศาสตร์พยายามจับพวกนี้ให้ได้นะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนสูงของสี่เหลี่ยมนะทบทวนครับส่วนสูงของสี่เหลี่ยมมันต้องตั้งฉากกับใครตั้งฉากกับฐานครับ โอเคนะดังนั้นเส้นส่วนสูงต้องตั้งฉากกับฐานจะเป็นเส้นที่เราลากเพิ่มขึ้นมาก็ได้หรือเป็นเส้นที่โจทย์กำหนดให้แล้วก็ได้นะครับแต่ขอให้มันเป็นไงตั้งฉากกับฐานนั่นเองเอายกตัวอย่างสองรูปแรกง่ายๆครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสมมุตินะครับสมมุติครูกำหนดครับสีฟ้าให้เป็นฐานครับ อ่ากำหนดฐานก่อนนะฐานของครูคือสีฟ้านะครับ ถ้ารูปแรกเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับถ้าฐานครูคือด้านล่างคือ ดี ซี ส่วนสูงครูต้องอยู่ตรงไหนครับ แล้ววิธีการสังเกตครับดูบนฐานครับสัญลักษณ์มุมฉากอยู่ไหน นี่มุมฉากอยู่นี่แสดงว่าเส้นนี้ครับคือส่วนสูงโอเคไหมเก็ตไหม ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนไม่เอาเส้นนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งฉากเส้นนี้ก็เป็นส่วนสูงได้เช่นเดียวกัน โอเคนะเข้าใจนะหรือครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับลองดูครับกำหนดให้ตรงนี้นะครับ โอ เอฟ เนี่ยเป็นฐาน วิธีการสังเกตครับดูครับตั้งฉากที่ฐานคือตรงนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าเส้นนี้คือส่วนสูงครับ ได้ไหมหรือไม่เอาครับตรงนี้ก็ตั้งฉากเหมือนกันแสดงว่าเส้นล่างก็เป็นส่วนสูงได้เช่นเดียวกันนะครับ ถามว่าทำไมสองเส้นนี้เส้นไหนก็ได้ครับเป็นส่วนสูงนักเรียนสังเกตละลูกสองเส้นนี้มันเท่ากันไหม เท่ากันโอเคนะครับจะใช้ตรงไหนเป็นส่วนสูงก็ได้นะครับเพราะมันเท่ากันอยู่ดีเนาะได้นะครับอ่าเดี๋ยวทำสีแดงไว้ก่อนนะครับจะได้สังเกตชัดเจนนะครับ ดังนั้นสองรูปล่างครับเป็นรูปที่เราต้องการใช้งานในวันนี้นะครับสมมุติเหมือนเดิมครับ ถ้าตรงนี้เป็นฐาน อ่าถ้าเส้นไหนดีอ่ะเส้นนี้แล้วกัน ถ้าเส้นนี้เป็นฐานครับส่วนสูงทำยังไงครับ ส่วนศูนย์คือเส้นตั้งฉากครับมีสัญลักษณ์มุมฉากไหมครับทั้งสองรูปไม่มีนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้นักเรียนต้องสร้างเพิ่มขึ้นมาเองครับ วิธีการสร้างสร้างยังไงครับครูบอกแล้วให้สร้างจากจุดยอดครับยกตัวอย่างรูปแรกครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนครับมียอดกี่ยอดมียอดก็คือตัว T กับตัว V ใช่ไหมเนี่ยยอดมีสองยอดยอดไหนก็ได้ครับ ถ้านักเรียนจะสร้างจากยอด V ครับก็สร้างเส้นตั้งฉากนะถ้าเกิดใครยังไม่คล่องการสร้างเส้นตั้งฉากกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับครูอัดโดยการ ใช้มือกับไม้บรรทัดเนาะถ้าไปเห็นชัดเจนนะครับโอเค นะครับก็เส้นตั้งฉากจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่านี่แหละเส้นประสีเขียวของครูตรงนี้ครับคือเส้นส่วนสูงโอเคนะครับอันนี้คือสร้างแบบง่ายบางคนบอกไม่เอาง่ายไปครูดูถูกความรู้ความสามารถอยากสร้างจากยอดทีก็ได้ครับแต่ปัญหาครับยอดทีมันอยู่ข้างนอกฐานเราต้องทำไงครับต้องต่อฐานครับ อ่าต่อฐานขอใช้เป็นสีสีฟ้าเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ นะครับให้เหมือนกับฐานนะครับเส้นต่อฐานเราต่อไว้เฉยๆนะครับไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นในการคำนวณในการวัดนะครับก็คือลากเพิ่มเข้าไปเฉยๆนะครับพอต่อฐานเสร็จแล้วก็ลากจากจุด T ครับจุดยอด T มาตั้งฉาก ปุ๊บเสร็จครับ ซึ่งเส้นประสีเขียวสองเส้นของครูมันเท่ากันเนาะนะครับไม่ว่าจะสร้างจากยอดไหนค่าต้องได้เท่ากันโอเคนะครับในทำนองเดียวกันกับสี่เหลี่ยมด้านขนานครับครูเอาฐานเอียงๆบ้างนะครับจะได้สร้างยากนิดหนึ่งนะครับถ้าสร้างได้ถูกต้องครับจะต้องลากจากยอด R หรือไม่ก็ยอด S โอเคนะสมมุติยอด R ก่อนครับถ้านักเรียนสร้างได้ถูกต้องครับหน้าตามันจะอยู่ประมาณนี้ครับ วิธีการสร้างก็เหมือนในคลิปที่แล้วนะก็ให้หมุนหมุนแบบฝึกนะครับมันจะได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่าหน้าตาจะประมาณนี้หรือไม่เอาจะเอายอด S ก็ได้ซึ่งยอด S มันอยู่เลยจากฐานไปนะครับวิธีการก็คือต่อฐานก่อนครับ อ่าต่อฐานเสร็จก็สร้างเส้นตั้งฉากครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่าหน้าตาจะประมาณนี้ซึ่งไอ้เส้นประสีเขียวของครูสองเส้นนี้นะครับเป็นไงกันเท่ากันครับโอเคนะนั้นย้ำไว้เลยนะครับส่วนสูงไม่ว่าจะวัดจากตรงไหนถ้าทำได้ถูกต้องต้องมีค่าเท่ากันนะครับได้นะครับโอเคพอจะมองออกนะย้ำอีกหนึ่งรอบฐาน กับสูงต้องเป็นไงกันตั้งฉากฐานกับสูงต้องตั้งฉากฐานกับสูงต้องตั้งฉากฐานกับสูงต้องตั้งฉากได้นะครับ อ้าวมาเลยครับ ที่ครูเน้นย้ำฐานกับสูงมากๆเพราะอะไรครับเพราะสูตรการคำนวณครับนี่แหละครับการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนและสี่เหลี่ยมด้านขนานครับทั้งสองรูปนี้ใช้สูตรเดียวกันเลยครับในการหาพื้นที่ก็คือฐานคูณสูงครับฐาน คูณสูง นั้นครูบอกแล้วถ้าดูฐานไม่ออกหาสูงไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะครับเออนั้นเรื่องนี้ถ้าดูออกจะง่ายทันทีเนาะโอเคครับมาลองดูเลยครับ ยกตัวอย่างครับนี่ครับโจทย์สองข้อก่อนเนาะข้อแรกครับสี่เหลี่ยมสมพรอ่าเรียกชื่อให้ถูกนะสมพรนะครับให้หาพื้นที่ของเขานะครับนั้นก็ขึ้นเลยครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปนี้จริงๆเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับอ่า ขึ้นนะเวลาทำโจทย์คณิตศาสตร์ทุกครั้งนะครับถ้าเป็นเรื่องที่มีสูตรแนะนำว่าบรรทัดที่หนึ่งให้เขียนสูตรก่อนเสมอเพื่อที่เวลาเราเขียนสูตรเราได้จำสูตรไปด้วยนะครับดังนั้นเวลาทำข้อสอบมันก็จะทำได้เพราะเราจำสูตรได้นั่นเองนะครับโอเคเริ่มเลยครับข้อนี้ครับขึ้นเลยครับ หาพื้นที่ก่อนลืมคำว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม อ่าชื่อก็ได้นะครับสมพรอ้าวสูตรว่าไงครับสูตรคือฐาน คูณ สูงครับเอาสังเกตครับ สัญลักษณ์มุมฉากอยู่ไหนครับวิธีการให้ทริคไปนะครับตั้งแต่ในคลิปที่แล้วครับว่าฐานกับสูงให้สังเกตมุมฉาก อ่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแล้วกันเนี่ยสัญลักษณ์มุมฉากอยู่นี่ใช่ไหมครับเส้นไหนคือฐานครับ เส้นฐานคือเส้นทึบๆครับที่มีสัญลักษณ์มุมฉากอยู่ก็คือเส้นนี้โอเคไหมครับ ส่วนสูงคือเส้นไหนครับคือเส้นที่ลากเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับครบยังครับครบแล้วครับ ฐานคือเส้นสีฟ้า สูงคือเส้นสีแดงแค่นั้นเองครับแทนค่าครับ ฐานมีค่าเท่าไหร่ครับเส้นสีฟ้าของครูมีค่ากี่เซน ห้าเซนติเมตรครับสูงของครูสีแดงมีกี่เซนสี่เซนก็ห้าคูณสี่ตอบเท่าไหร่ครับง่ายๆเลยข้อนี้ห้า สี่เป็นยี่สิบครับข้อนี้หน่วยเป็นอะไรครับ เซนติเมตรเฉยๆผิดนะจ๊ะ ถ้าเซนติเมตรเฉยๆไม่ถูกนะครับ หน่วยของพื้นที่จำไว้เลยลูกต้องมีคำว่าตารางนะครับโอเคนะต้องมีคำว่าตารางอ่ะเดี๋ยวเขียนเต็มๆก่อนแล้วกันเนาะ ขอเลื่อนนิดนึงนะครับ หน่วยคือยี่สิบตารางครับต้องมีคำว่าตารางครับ อ่าข้อนี้ก็ตารางเซนติเมตรได้นะได้นะครับโอเคไปดูข้อที่สองก็เหมือนกันครับ เขาให้หาพื้นที่เหมือนเดิมครับก็ขึ้นเลยครับพื้นที่สี่เหลี่ยมเอาสี่เหลี่ยมนี้ชื่อว่าอะไรก็ C O R S หรือ N นะเลือกครับ เวลาเรียกชื่อครูบอกแล้วให้เรียกมุมของสี่เหลี่ยมครับอันนี้คือมุมของสี่เหลี่ยมหรือไม่ ไม่ใช่นะ S คือมุมที่เราลากเพิ่มขึ้นมาไม่นับครับ ดังนั้นต้องเป็น C O R อะไร C O R N นะครับอ่าโอเคนะอ่าเขียนครับสี่เหลี่ยม C O R N ครับ เท่ากับนะครับ สูตรว่าไงครับฐานคูณสูงครับ ฐานคูณสูงอ้าวแทนค่าครับก่อนจะแทนค่าครับขั้นที่หนึ่งครับหาก่อนครับฐานคือตรงไหน และสูงอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการสังเกตอย่างที่ครูย้ำไปแล้วนะครับให้สังเกตสัญลักษณ์มุมฉากครับมุมฉากอยู่นี่ครับอ้าวแล้วมุมฉากมันอยู่กับเส้นประทั้งสองด้านเลยทำยังไงอะ สังเกตครับมันจะมีเส้นประอยู่ฝั่งหนึ่งที่เชื่อมต่อติดกับเส้นเข้มๆหรือด้านของสี่เหลี่ยมครับคือตรงไหนด้านล่างนั่นเองนะครับแสดงว่าด้านล่างก็คือด้านตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ย เอ็น อาร์ เนี่ยครับคือฐานถามว่าฐานรวมตรงนี้ด้วยไหม ไม่นะครับไอ้เส้นตรงนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอาแค่เส้นทึบๆของรูปสี่เหลี่ยมหรือด้านของสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับนั้นข้อนี้ฐานคือสี่นะ แล้วส่วนสูงล่ะคือตรงไหนครับส่วนสูงคือตั้งฉากด้วยกับเส้นนี้ครับ ก็คือเส้นประตรงนี้ สามจุดห้า โอเคไหมนี่คือส่วนสูงได้นะครับ รู้ฐานรู้ส่วนสูงหาพื้นที่ได้นะครับฐานเท่าไหร่ข้อนี้ฐานเท่าไหร่ ข้อนี้ฐานเป็นสี่เนาะ ใส่สีฟ้าแล้วกันฐานสี่นะครับสูงสีแดงเท่าไหร่ครับในรูปของเรา สามจุดห้า นะครับ อ่าสี่คูณ สามจุดห้า ยังจำการคูณทศนิยมได้ไหมทบทวนให้ข้อเดียวนะทบทวนให้หนึ่งข้อนะครับเอ้าทบทวนนะครับลองดูครับใครที่คูณทศนิยมไม่เป็นแล้วนะครับ สามจุดห้า คูณสี่ครับวิธีการคูณทศนิยมครับเอาจุดเสมือนเอาจุดออกนะครับก็เอา สามจุดห้า ตั้งคูณด้วยสี่ เพราะ สามจุดห้า มีสองตัวไง สี่มีตัวเดียวโอเคนะครับคูณปกติเลยครับคูณปกติไปเลยครับสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสองครับสี่ สามสิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับแต่ พอคูณเสร็จครับให้เรามานับครับว่าหลังจุดเนี่ยมันมีกี่ตัวเหมือนข้อนี้หลังจุดมีตัวเดียว คำตอบก็ต้องมี ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเหมือนกันแบบนี้เขาเรียกทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็ มันมีจุดหลังจุดมีตัวเดียวใช่ไหมคำตอบก็หลังจุดต้องมีตัวเดียวด้วยครับก็เนี่ยครับจุดศูนย์โอเคไหมเนี่ยหลังจุดมีหนึ่งตัวเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ตอบ สิบสี่จุดศูนย์ นะครับหรือ นะครับ ตอบว่าสิบสี่นั่นเองนะครับ ถ้าข้างหลังเป็นศูนย์ตัวเดียวแบบนี้หลังจุดเป็นศูนย์อย่างเดียวแบบนี้นะครับไม่มีความหมายโอเคไม่ตัดทิ้งได้นะครับหรือใครจะตอบ สิบสี่จุดศูนย์ ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะเชยโอเคนะนั้นตอบให้มันทันสมัยนิดนึงนะเอาจุดศูนย์ออกนะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นจุดอื่นนะเช่นเป็นจุดหนึ่งตัดออกไม่ได้นะครับต้องตอบแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นจุดศูนย์เอาออกได้เลยข้อนี้ตอบสิบสี่เนาะสิบสี่ครับหน่วยเป็นอะไรครับเวลาดูหน่วยก็ไปดูจาก จากโจทย์เหมือนกันครับ เป็นเซนติเมตรเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ตอบหน่วยเป็นสิบสี่เซนเลยไหมไม่นะครับอย่าลืมครับย้ำเสมอครับนะครับว่าเมื่อพูดถึงพื้นที่คำตอบต้องมีคำว่าตารางโอเคนะครับงั้นข้อนี้ตอบสิบสี่ตารางครับ คำย่อตารางคือตรจุดนะ แล้วก็เซนติเมตรก็ซมจุดนะครับถ้าใครอยากจะย่อกรุณาย่อให้ถูกด้วยนะครับย่อให้ถูกด้วยนะครับก็ตรจุดซมจุดเนาะได้นะครับไปลองดูอีกสักสองข้อสิ สองข้อนี้ก็คล้ายๆกันใช่ไม่ใช่นะครับแต่เลขมันจะยากขึ้นนิดหน่อยนะครับรวมโดยเฉพาะรูปสุดท้ายนี่เห็นไหมสังเกตยากนิดนึงนะครับมันทำได้หลายแบบเนาะเอาลองดูข้อนี้ก่อนครับข้อที่สามครับสี่เหลี่ยมสีเขียวของครูครับสี่เหลี่ยม J O H N โอเคนะอย่า Y N นะ H N นะครับ Y นี่เป็นเส้นประไม่นับนะครับมุมของเส้นประไม่นับนะครับเอามาครับขึ้นเลยครับพื้นที่ครับ พื้นที่สี่เหลี่ยม J O H N John นะครับสี่เหลี่ยม John สี่เหลี่ยม John ครับพื้นที่ว่าไงครับหน้าตาแบบนี้ก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานเนาะสูตรก็คือฐานคูณสูงครับ ฐานคูณกับสูงครับเท่ากับครับสมมุติฐานครูให้ใช้สีฟ้านะครับสูงครูให้ใช้สีแดงในทำนองเดียวกันครับเวลาสังเกตให้ไปดูสัญลักษณ์มุมฉากก่อนครับฉากอยู่นี่ ดูสิครับด้านไหนที่มันเชื่อมกับฉากนี้ด้านก็คือเส้นทึบๆครับด้านไหนด้านนี้ครับ แต่เอาหมดทั้งเส้นแบบนี้ไหมไม่ครับเวลาเอาเอาแค่ไหนครับเอาแค่เส้นทึบๆของสี่เหลี่ยมครับคือ เอ็น เอช เอาแค่นี้ครับ ซึ่งมันเท่ากับเท่าไหร่ไม่มีเลขอะครูดูแลลูกข้างบนมันเท่ากันครับมันก็เป็นเลขอะไรเหมือนกันมันก็ต้องเป็นเลขสองเหมือนกันลูก โอเคไหมครับมันเท่ากันนะเนี่ยสองด้านเนี้ย ได้นะครับอันที่หนึ่งฐานได้ต่อไปดูส่วนสูงครับส่วนสูงคือเส้นที่ ตั้งฉากใช่ไหมกับสีฟ้าของเราก็คือเส้นนี้ครับ อ่าก็คือ โอ วาย นะครับเท่าไหร่ สามจุดแปด อ้าวรู้ฐานรู้สูงจัดการจ้าฐานสองใช่ไหมครับฐานอยู่นี่นะครับสูงเท่าไหร่ สูง สามจุดแปด สีแดงนั่นเองได้นะครับสูง สามจุดแปด สามจุดแปด คูณสองไม่คูณให้ดูแล้วนะครับข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดหก นั่นเองนะครับข้อนี้ตอบ เจ็ดจุดหก นะครับวิธีการคูณเหมือนกันเลยกับข้างบนเนี่ยเหมือนกันเลยกับตรงนี้นะครับฝึกคูณเองเนาะอันนี้เรียนตั้งแต่ป สี่ นะครับ มาครับ เจ็ดจุดหก ตอบหน่วยครับเมตรนะข้อนี้มจุดเมตรครับแต่ตอบเมตรเลยไหมไม่ครับอย่าลืมพื้นที่ต้องมีคำว่าตารางตารางเมตรนะครับข้อนี้ตารางเมตรได้นะครับแค่นี้เองเสร็จแล้วหนึ่งข้อ ข้อสุดท้ายก็เหมือนกันครับทำคล้ายกันเลยทำคล้ายกันเลยเอามาลองดูครับข้อท้ายครับเขาให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมมยจพนะครับมยจพนะครับก็เอามาครับ บรรทัดที่หนึ่งครับขึ้นสูตรก่อนครับพื้นที่สี่เหลี่ยมมยจพนะครับเท่ากับครับ สูตรก็เหมือนเดิมฐานคูณสูงไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็ตามนะครับสูตรการหาพื้นที่เหมือนเดิมครับฐานคูณกับสูงครับมาดูครับข้อนี้ครับคิดได้สองแบบครับคิดได้สองแบบครับมาดูแบบที่หนึ่งครับ สัญลักษณ์มุมฉากอยู่นี่ใช่ไม่ใช่ ด้านไหนล่ะที่ตั้งฉากกับ มุมฉากตัวเนี้ยครับ ด้านไหนบ้างด้านนี้ครับ แต่เราแค่เส้นไหนเส้นทึบๆโอเคไหม ส่วนสูงคือตรงไหนครับคือตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าฐานของครูเท่าไหร่ครับ ฐานสีฟ้าของครูเท่ากับตรงนี้ไหมเท่ากันครับคือเท่าไหร่ สองจุดสี่ นะ ส่วนสูงบอกแล้วนะครับดังนั้นเอาแทนค่าครับ จะได้ว่าข้อนี้ฐานเป็นเท่าไหร่ฐานคือ สองจุดสี่ สีฟ้าของครูนั่นเองนะครับคูณกับสูงครับ สูงเป็นเท่าไหร่ครับสีแดงคือ สี่จุดสอง อ้าวข้อนี้คูณทศนิยมให้ดูอีกหนึ่งข้อนะครับมาลองดูครับมาลองดูเหมือนเดิมครับสมมุติไม่มีจุดครับอันนี้คือสองสี่อันนี้คือสี่สองอะไรตั้ง ต้องเอาสี่สองตั้งเนาะสี่สองตั้งคูณกับสองสี่นะครับ จุ๊บจุ๊บใส่จุดด้วยนะครับมาครับสี่สองเอาสี่คูณก่อนนะเอาหลักหน่วยคูณก่อนนะครับสี่สองแปดนะครับสี่สี่สิบหก นะครับเอาเลื่อนนิดหนึ่ง ต่อไปจะคูณเลขสองคูณหลักสิบใช่ไหมอ่ะใส่ศูนย์ก่อนครับสองคูณสองได้สี่นะสองคูณสี่ได้แปดนะครับคูณเสร็จเอามาบวกกันก่อนนะครับก็ได้ว่าแปดอันนี้ก็กลายเป็นสิบเนาะ อ่ะใส่บวกให้นิดหนึ่งนะครับจะได้เห็นเนาะหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดกลายเป็นสิบนะครับ ข้อนี้ หนึ่งพันแปด แต่ไม่ได้จบแค่นี้ครับการคูณทศนิยมพอคูณเลขเสร็จแล้วให้เราไปดูครับว่าหลังจุดมีกี่ตัวนี่หลังจุดมีหนึ่งตัว อันนี้หลังจุดก็มีอีกหนึ่งตัวรวมกันเป็นสองนะครับนั้นข้อนี้คำตอบต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งหมายความว่าหลังจุดต้องมีสองตัวครับคำตอบของครูหลังจุดต้องมีสองตัวครับดังนั้นจุดต้องอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับนับหนึ่งนับสองแล้วใส่จุดโอเคนะ ข้อนี้ตอบ สิบจุดศูนย์แปด ตัดทิ้งได้ไหมไม่ได้ครับข้อนี้ข้างหลังไม่ได้เป็นศูนย์ทุกตัวแบบนี้ตัดทิ้งไม่ได้ต้องเอามาให้หมดครับข้อนี้ตอบเท่ากับ สิ จุดศูนย์แปด ครับหน่วยเป็น ตารางเมตรถ้าย่อก็ตรนะตตรจุดนะครับตารางเมตรก็มจุด ได้นะครับข้อนี้ได้นะ อ่าหรือครับบางคนบอกไม่เอาครูมันง่ายเกินไปที่ครูคิดเนี่ย ข้อนี้คิดได้อีกแบบครับข้อนี้คิดได้อีกแบบหนึ่งนะครับ พรึบนะครับ อ่าขอก๊อปสูตรก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะคิดกี่แบบครับสูตรยังเหมือนเดิมครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมมยจพครับคือฐานคูณสูงโอเคนะแต่ครูจะไม่ใช้ฐานกับสูง สีฟ้ากับสีแดงนี้แล้วนะครูลบออกก่อนนะครับ ข้อนี้ยังดูได้อีกแบบนึงครับ คือตรงนี้ครับ นี่ครับฐานครับ นี่ครับสูง ถามว่าทำไมใช้งานได้อะครูก็มันตั้งฉากกันไงลูกเห็นไหมครับฐานคือเส้นทึบๆที่ตั้งฉากกับส่วนสูงเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดครูใช้ตรงนี้เป็นฐานก็ได้แล้วใช้อีกเส้นหนึ่งสีแดงเป็นสูงก็ได้นะครับจะได้ว่าฐานของครูเท่าไหร่ สี่จุดแปด สูงของครูคือ สองจุดหนึ่ง โอเคนะฐาน สี่จุดแปด สูง สองจุดหนึ่ง ครับมาลองดูครับว่าเท่ากันไหมนะครับ ดังนั้นครับมาครับแทนค่าครับเท่ากับ ฐานเป็น สี่จุดแปด ก็ได้ในข้อนี้นะครับคูณกับสูงครับสูงคือ สองจุดหนึ่ง เนาะ สองจุดหนึ่ง เอาคูณสิครับ ก็ สี่สิบแปด นะครับ สี่จุดแปด คูณกับ สองจุดหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับหนึ่งคูณสี่แปดก็ได้สี่แปดเนาะ ก่อนจะคูณเลขสองอยู่หลักสิบใส่ศูนย์ก่อนครับแล้วเอาสองคูณครับสอง แปด สิบ หกใส่หกทดหนึ่ง สอง สี่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับแล้วก็บวกกันเนาะแปดบวกศูนย์ได้แปดครับสี่บวกหกได้สิบ ศูนย์ทดหนึ่งครับหนึ่งบวกเก้าได้สิบครับ แล้วคูณทศนิยมต้องนับด้วยครับว่าหลังจุดมันมีกี่ตัวนี่หนึ่งตัวอันนี้อีกหนึ่งตัวกลายเป็นสองใช่ไหมครับดังนั้นคำตอบครูต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งก็คือหลังจุดต้องมีสองตัวเนี่ยเนี่ยใส่จุดแล้วก็หลังหลังจุดต้องมีสองตัวครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ สิบจุดศูนย์แปด เช่นเดียวกันครับ สิบจุดศูนย์แปด หน่วยก็เหมือนเดิมครับก็คือตาราง เมตรดังนั้นสังเกตลูกไม่ว่าครูจะใช้ส่วนสูงตัวไหนก็ตามเห็นไหมครับมีสองวิธีเนี่ยวิธีที่หนึ่งอันนี้วิธีที่สองครับไม่ว่าครูจะใช้ส่วนสูงและฐานเป็นตัวไหนก็ตามถ้าทำได้ถูกต้องโจทย์หนึ่งข้ออาจจะทำได้หลายวิธีแต่สุดท้ายคำตอบเป็นไงกันลูกต้องเท่ากันนะครับได้ไหมไม่ได้ยากเลยนะครับข้อนี้เอามาลองดูครับฝากกันบ้านนะครับในหน้าที่เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเอ็ดแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ